อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ อ้าว วันนี้เรามาทำงานหลวงครับ ก็ วันนี้ใช้สองคันนะครับ ก็จะเป็นเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี กับเจ้าสมิโตโมนะครับ ส่วนเจ้าสมิโตโมก็ตอนนี้ก็อ่า อ่าทำ จะเป็นอ่างเก็บน้ำหรือเปล่าครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า อ่างน่าจะพังอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เอาดินไป ถมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เขื่อนนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆเขื่อนนะครับ วิ่งสามคันครับ ก็จะเป็นเจ้าเดก้าสองคัน แล้วก็เจ้าหลงหนึ่งคัน เอา ไป งานนี้ ถามเท่าแก่บอกว่าจบอยู่ที่สองวันครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสองวันจริงไหม ไป เออ ก็ ก็ยังเป็นอาจารย์ใหม่ครับ ที่ control เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ ส่วนพี่โม่ก็เป็นเท่าแก่ครับ นี่ โอ้ วันนี้อากาศร้อนเหมือนเดิมครับ วิ่งอยู่สามคันครับ วันนี้ คนนอนน่าจะเป็นอาจารย์ใจครับ นอนเฝ้ารถครับ เพราะว่าอยู่ติด เขื่อนด้วยครับ เนี่ยเราเอาดินนี่ไปเทครับ เพื่ออย่าให้ ที่ ฝายกั้นน้ำนะครับ มันจะพังนะครับ งานหลวงอะไรเรารับหมดครับ ขอแต่ให้มีงาน โอ้ อยู่นี่ก็สบายครับเพราะว่า ได้กิน อ่า ได้กินปลานะครับ อ่ะไป กดหน่อยกดหน่อยกดเออ โอ้ โอ้ เย็บ เออเออเออเย็บ เอาเร็วๆโอ้ยไม่กล้าดิ้นครับ ว่า เข้าข้างจะขาดอีกครับ เอาอะ โอ้ เสีย เสียตูดอีกแล้วครับ เป็นคันแรกครับของวันนี้ครับ เอ้เสียตูดครับ โอ้ไม่ไหว อ่ะ เดี๋ยวเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับจะมาดันตูดให้ครับ เอา เอ้ย <laughs> คันนี้จะเป็นเฟืองเฟืองช้านะครับ นี่ ส่วนคันนี้จะเป็นเฟืองเร็วครับ โอ้ อ่าเร็ว เหยียบหน่อย อีก โอ้ย นะ เอา ไปเลย โอ้ ควันครับ เริ่มจะมีควันนะครับในคันนี้ เออ เหยียบหน่อยบอกว่าเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยอยู่ เออ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้บ้างครับ ก็ระยะ เทดินก็อยู่ประมาณ หนึ่งโลได้ครับ วันนี้ก็ใช้ แมคโครสองคันเลยนะครับ แล้วก็รถไถหนึ่งคัน โอ้ อัดเต็มเลยอัดเต็มเลย โอ้ นี่อาจารย์ใหม่อัดให้ครับ ไปเต็มแล้ว โอ้ วันนี้ก็คนขับรถไถ ไม่อยู่อีกแล้วครับโอ้ย ก็ได้ทีมงานมาช่วยอีก อีกแล้วครับนี่ โอ้ โอ้ โอ้ทำไมหายเงียบไป เมื่อวานครับก็จะมีเจ้าเดก้าสองร้อยสิบนะครับ มา ช่วยวิ่งนะครับก็วันนี้ ก็ ไม่ได้มานะครับ เนาะ อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปดูที่เทอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ที่เทก็ อันตรายด้วยครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ